2 ทุ่ม 15 นาทีไลฟ์สดอยู่วันที่ 15 กรกฎาคม 2564 เวลา 2 ทุ่ม 15 นะคะ พรุ่งนี้สีชมพูนะคะ สีชมพูพารวยนะคะ ก็ใครอยากเข้ากลุ่มก็ลูกค้าทักCF สินค้าได้นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าลูกค้าไม่อยากเข้าก็ไม่ต้องเข้า อยากบูชาก็บูชา ไม่อยากบูชาก็ไม่ต้องบูชานะคะ ไม่ได้บังคับให้ใครมาบูชาเลยค่ะ อยากบูชาก็บูชาจ้ะ ไม่อยากบูชาก็ไม่ต้องบูชาจ้ะ ฮะ หนูเห็นแล้ว เห็นตั้งแต่วันนั้นแล้ว ขอแบบเข้าใจด้วยนะคะ ดูเพจจริงก่อนนะ คือหนึ่งไม่ได้จุดธูปวันละหนึ่งเลขไม่ใช่ค่ะ ไปดูเลขเพจปลอมไปดูข้อมูลปลอมมาโอ้ยสวัสดีแม่ตั๊กค่ะ ขอบคุณพี่ตั๊กนะคะ พี่ตั๊กพี่สาวที่น่ารักของน้อง ขอบคุณพี่ตั๊กสำหรับกำลังใจดีๆ ขอบคุณพี่ตั๊กสำหรับความเมตตา ขอบคุณพี่ตั๊กสำหรับทุกๆอย่างที่มอบให้น้องคนนี้เลย ขอบคุณจริง ๆนะคะ รู้จักกับพี่ตั๊กมาหลายปีมากๆ แล้วพี่ตั๊กก็ยังน่ารักกับน้องมากๆเลยนะคะ ขอบคุณพี่ตั๊กด้วยนะคะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะเฮงๆปังๆนะคะ ไปด้วยกันแล้วกันนะคะ